สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนภัสรา เขิมขัน รหัสนักศึกษา 65040101221 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย ค่ะ โรงเรียนที่หนูเลือกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียน หรือสังเกตการสอน คือโรงเรียนบ้านหมากแข้ง ตั้งอยู่ที่ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนบ้านหมากแข้งเป็นโรงเรียนสหขนาดใหญ่ มีตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนโดยประมาณ 3,200 คน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุชาดา อินทชุบ สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ รหัสนักศึกษา 65040101214 ค่ะ
เข้ามาภายในบริเวณโรงเรียน ขวามือจะเป็นสนามวอลเลย์บอล และศาลาพักใจ ซ้ายมือจะเป็นสนามฟุตบอล อาคาร 7 เป็นอาคารเรียนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ใต้อาคารจะมีห้องบริหารงานบุคคล ห้องบริหารงานงบประมาณ ห้องทะเบียน ห้องวิชาการ และห้องบริหารงานทั่วไป และข้างกันจะเป็นสหกรณ์ของโรงเรียนบ้านหมากแข้ง บริเวณนี้เป็นลานกิจกรรมไว้สำหรับทำกิจกรรมหน้าเสาธง
Fantastic.
ข้างกันเป็นอาคาร 2 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และตรงกันข้ามเป็นหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ ข้างหอประชุมเฉลิมพระเกียรติเป็นอาคาร 1 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ตรงข้ามอาคารเรียนเป็นโรงอาหารชั่วคราวสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และประถมศึกษาปีที่ 2 หลังอาคาร 7 เป็นอาคารเรียนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ข้างอาคาร 7 เป็นอาคาร 4 มีนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ข้างอาคารเรียนเป็นโรงอาหารใหญ่สำหรับนักเรียนทุกระดับสายชั้น ข้างโรงอาหารจะเป็นอาคารเรียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้างอาคารเรียนจะมีสนามวอลเลย์บอล สนามฟุตซอล และสนามบาสเกตบอล หน้าอาคารเรียนจะมีอาคารศาลาธรรม และข้างศาลาธรรมจะเป็นเรือนพยาบาล ข้างเรือนพยาบาลจะเป็นห้องสมุด โดยบริเวณรอบๆห้องสมุดจะมีสนามเด็กเล่น สนามเซปักตะกร้อ สนามเปตอง ภายในโรงเรียนบ้านหมากแข้งจะมีห้อง To be number one และสุดท้ายเป็นอาคารเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
Fantastic. Fantastic.